ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงการปรับเปลี่ยนเกมการเงินของคุณนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเงินหายไปไหนไม่รู้ทุกเดือน ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณเลยครับ ผมมีเคล็ดลับที่จะช่วยเปลี่ยนเงินหายให้เป็นเงินเหลือ มาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง เริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินเลยครับ ด้วยการมองเห็นภาพของกระปุกออมสินที่เต็มไปด้วยเหรียญและธนบัตรแค่นี้คุณก็กำลังเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการสร้างเงินเหลือแล้วล่ะครับ การตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนคือขั้นตอนแรกนะครับ สู่การจัดการเงินที่ดีลองระบุว่าคุณต้องการอะไรจากเงินของคุณ และกำหนดเส้นทางไปยังเป้าหมายนั้นครับ การบันทึกรายได้และรายจ่ายก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการควบคุมการเงินของคุณ การรับรู้ถึงทุกบาททุกสตางค์ที่ไหลเข้าออกจะช่วยทำให้คุณเห็นภาพการเงินที่ชัดเจนขึ้นนะครับ นอกจากนั้นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดในการลดหนี้และหลีกเลี่ยงการสร้างหนี้ใหม่ก็เป็นกุญแจที่สำคัญเช่นกันนะครับ อย่าปล่อยให้หนี้เป็นภาระต่อชีวิตของคุณครับ พยายามเลือกวิธีออมเงินที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และเป้าหมายการเงินของคุณ เริ่มง่ายๆจากการใช้กระปุกออมสิน แล้วพัฒนาไปเป็นการลงทุนในกองทุนรวม หรือวิธีอื่นๆที่เหมาะกับคุณดูนะครับ ในยุคดิจิทัลนี้การใช้เครื่องมือทางการเงินอัจฉริยะ เช่นแอปพลิเคชันการจัดการเงินต่างๆ จะสามารถช่วยให้คุณบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้นนะครับ ลองหันมาใช้เทคโนโลยีเพื่อความสะดวกในการจัดการเงินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งงบประมาณหรือการวางแผนการลงทุน อย่าลืมว่าการมีเงินออมฉุกเฉินก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้คุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ ไม่ว่าจะเกิดเหตุฉุกเฉินส่วนบุคคลหรือปัญหาสุขภาพต่างๆ ผมอยากให้ทุกคนเริ่มต้นสร้างเงินสำรอง เพื่อให้คุณไม่ต้องกังวลใจกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในอนาคต การศึกษาและการเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุน ภาษีและการวางแผนการเงินสำหรับอนาคต ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้คุณมีความรู้และทักษะทางการเงินที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลองเข้ารับการอบรมหลักสูตรการวางแผนการเงิน CFP ของศูนย์อบรม ThaiPFA เพื่อปรับปรุงทักษะการเงินของคุณดูนะครับ มาถึงช่วงเวลาที่ผมอยากให้ทุกคนลองมาร่วมกันแบ่งปันกลยุทธ์การเงินของคุณกับคนอื่นๆดูนะครับว่าคุณมีวิธีจัดการการเงินส่วนบุคคลอย่างไร และมีเคล็ดลับใดบ้างในการปรับปรุงสถานการณ์ทางการเงิน การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและเคล็ดลับสามารถช่วยให้ทุกคนเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะครับ ทั้งหมดนี้ผมหวังว่าจะเป็นวิธีปรับเปลี่ยนเกมการเงินของคุณ จากเงินหายให้เป็นเงินเหลือจำไว้ว่าความสำเร็จทางการเงินนั้นต้องเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมาย การวางแผนอย่างรอบคอบ และการดำเนินการอย่างมีสติ อย่าลืมใช้เครื่องมือทางการเงินและเทคโนโลยีเพื่อช่วยให้การจัดการเงินของคุณง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสุดท้ายอย่าลืมแบ่งปันเคล็ดลับและกลยุทธ์ของคุณกับคนอื่นๆ เพื่อร่วมกันช่วยให้สังคมไทยของเรามีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น และเป็นสังคมของการช่วยเหลือกันนะครับ หากคลิปนี้คุณคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับ